ก็ได้ไล่เติมอยู่บอกอางตรตรงเลยนี่คือปลาปากนี่คือปลาดุกพี่น้องนี่คือปลานินนากระสานคน ก็สบายดีสบายดีผมเม่พี่น้องเข้าสู่ซองบาลิสตาแนวอีกแล้วพี่น้องมือนี้ก็สีผ้าทุกคนไปเบิงองบอลิสตสีไปใช้มองเด็กเลยก็ใส่เบ็ดตามน้องเนาะตามน้องมันจะถือืีบอสยองไงปลากะจะเบิดเลยไม่ได้ปล่อยเลยปลาก็าไเลยเกือบพุกจิดปีเลย ะจะใช้ลองเบิกมันจะถือกบอกไปเอาไปเบิกบรรยากาศบอลน,น้องเลยน้องปลามันสีกวางยาชนใดไปอันนี้คือห้วยตามเขาระบายระบายนำ้ำลำห่วยคือทั้งพี่นี่มันห่วยอันนี้มันเขาระบายบปนี้เขาจิขึ้นเบิง บนน้องเลยน้องปลาเลยพี่น้องบาลิดกาโดนแล้วนะบด้มาเน่พี่น้องสิใสยมองตามนี่แหละน้องปลาตัวนี้เป็นน้องอ่าสุนห่วมของบ้าน ขาเจ้าสร้างด้วยมือเฮ็ดด้วยมือพี่น้องบัตรจ้างอ่าคนจักคนยังเนาะเฮ็ดด้วยมือเฉพาะเลยข้าวเ้างตั้งแต่อ่าปีสองพันสองพันสิบประมาณนั้นแหละก้าวตนเติบพี่น้องบาลิสอยงน้อยหนึ่งไปมื่อนี้กัพาน้องๆกับหลานสองคนให้เพื่อนใส่เบ็ดแล้วค่อยชีด ใส่มองใส่เบ็ดตำที่กระจงระบายนเถื่อปลามันอ่ะขึ้นมันก็ลงใช้กรใชัยตามนี่แหละมองมันก็มีด่างด่างเดียวพี่น้อง เอาสีลองเบิ่งว่าปาลายังยังไลหรือบ่ห์นะเพราะว่าดนแล้วเกือบทุกเจ็ดปีแล้วบ่ได้มามาใส่ลองเบิง่งตะกี้ปาลาไล่เลยตะกี้เลยแต่เดี๋ยวนี้มูฮูเป็นสีลายจังไดพี่น้องมีแต่ทารุ่นเหมือนกันบัดนี้เฮาสิไปใส่ตึกระงลงมาพี่เลยเอาใส่แต่พุ่นลงมาพี่เลยไปมาเนี้ Thank you. นี่เ,เรเเาจนะ,ะ,เ,าะเริ่มใส่ตะเลิบรงยุึนเลยสเหรอตะกีโบปลาไหลได้ท่านนี้เลยทำไมอ่าขอปล่อยไปไหมไหหนึ่งเอาละทุกคนวันนี้กะเริ่มใส่บ่อละ

Oi. Oh.

เอ้ยบัดนี้การใส่มองของเฮากะหมดเนาะมองบ่แต่ดางนึงเท่านั้นพี่น้องบ่ได้เอาหลายมื้เตือย่านปลาบ่มีนะคือต่กินน่ะใครได้ดอกปาอย่างหลต่กี้ลายที่ชุดปลาบ่อนีกะปลาดุกพี่น้องแต่ลายกว่าหมู่ปาแบบาธรรมชาตินะบ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังปลาดุกะกดเองมาเลยลายบ่อนวังจะลกเติบเด้อพี่น้องนี่บ่อนวังมันก็ึกได้ทีนี หามไปหามไปดีกว่าบันลึกเย็นโพดน้่กะนก็พี่น้องเห็นปลากระโดดมองเมื่อกี้นี่นะมันกระโดดขำมมันเห็นเห็นมองแล้วกระโดดขมเลย มันมอยากถึกมองเพราะว่าป่ามันลึงกับมองนะเขาใส่ดูมันก็ลึงมันเห็นมองมันก็เลยกระโดดกระโดดเลยนะโอเคบันนี้เราไปเบื้อ่ละเิ็งหน่อยเพิ่นใส่เบ็ดบันนี้บันนี้เพิ่นกะกำลังเอาเนื้อเนาะเื้อของมันกะเอาขี่กระเดือนค่อยกะ อยากใส่คือกันเบ็ดแต่ว่าทุกคนจะหู้บ่ว่าเหตุผลมาลิดอ่าบ่อยากใส่เบ็ดคอนึงคอนึงบาลิดย่านอ่าขี้กระเดือย่านชุดพี่น้องขี้กระเดือนี่นะทั้งย่านเลยก็สุกปกแนบ่อยากจับแต่เกิดมาบ่เคยจับตเื่อดกระเดือแต่เกิดมานยอมเลยคั่นว่าเอาเหยื่อแนวอื่นนี่ใส่อยู่แต่ว่าคั่นว่าเหยื่อกระเดือนี่ยอม ไปเรื่องไปไปให้กันกับมูแต,แต่ว่าแต่ว่าให้ให้มูใช่เลยบาริดสิบจับขีดกระเดือนอื เป็นแยกกันใช่นหม 我交出来给你。 การใส่เบ็ดของคนกันี่ประมาณนี้พี่น้องนี่บ้านนี้การใส่มองแลวก็ใส่เบ็ดการสำเร็จพี่น้องไม่แต่ทาสิเมื่อเมื่ออื่นเจอกันไหมอืมไม่แต่ทารุ่นมืออื่นมันจะถึกมองหรือว่าเบ็ดถถกดลายกว่ากันนะหรือว่าบ่มีเลยไม่ทารุนกันมืออื่น กอหมอกไรอ่าทุกคนมื่อเนี้ยกะตอนเช้าต่อมากะสิไปยามมองยามเม็ดคือเกา่าที่ใส่เมื่อวานเนี่ยนะมันเทือกที่กะไม่จักมีแต่ ถาเบิ่งนํากันตปเนี้ก็กําลังสิไปพยายามมองเน่อยแถวๆนั้นหมอกลายเลยย็นขนาดชีดงน้ำได้ยังไงวะไปหน่อยเย็นเถอะย็นวะไปทางเลยวันนี้เพิ่นกะยามเม็ดก่อนนี่ยไงไปมาถึง

มันกินแต่เหยื่อปลานะเหยืห่อหนำกหมดเลยบอถือสามพี่น้องการใช้เบ็ดของของน้องของร้านเลยกับบอทือจักโตพี่น้องอืใส่เบ็ดของเพิน่น บานนี้บริษจททำการลงนำ้ำสิลงด้จังใดพี่น้อยเย็นแถบเย,ย็นว่าน้ำหมอกไหลลีมันเศร้าดีนะแต่ว่ามันเป็นต้องลงอืมเทวดาบูดึกกะ,ะบ่หูลยเนองันไปเราจะเริ่มลงบนนี้ก่อนนี่ สายมองของเขาเย็นเย็นเย็นย็นย็น เห็นไหทุกคนมาน่อยนิดนนะตัวหนึ่งป,ะปะ้าปาก អត់ទើបសំត3 Ơi, ơi. À, Nhìn đây về cứ thử cái nhăn nhăn vô thế nào nhăn vô ป่าน้นน้อยนี่มีปลาน้นมีปลาปากปะดุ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 กโอ้ปะดุกนี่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 ปะ,ปะ,ปปะดุป,ดป,ดป,ดปดไปลองนี่นั่หนักแตะกี้นะ่ะไล่สุดไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเห็นอยู่เนาะ

คนนี่ได้ไล่กันเลยเทียบกับหนึ่งว่าบะมีปลาแล้วยังมีอยู่คือข,ขึ้นมาบิดเลยเมีปลาดุกมีปลาปากมีปลาเนิน ก็ได้ไหลายเติบอยูาา่ประมาณสิบกว่าโตประมาณนี้แหละโตจากปลายังกัดหัวพี่น้องนี่มันต้องมีปลาใหยในน้อนในนี่เมื่อหน้าเฮาสิเอามองง่ายอีกฮัตสีเอาไปใช้พี่เลยเม่นเตอบมันจะมีปลาใหญ่ยนนะปลาก็ยังมีอยู่คือว่าเบิดเลยไปบนันทึกเฮาสิก่อนเฮาสิเมือ่อกะเฮาต้องปิด ปลาก่อนเนาะนี่คือปลาปากนี่คือปลาดุกพี่น,น้องนี่คือปลานินปิดแหลี่ยมสายธงป,ปิดปลากราดหอก่อนสยเมือ่องเบาลิดนึกว่าสีบุบีปลาแล้วพี่น้องเนื่องจากว่าดนแล้วบ่ได้มาหั่นน่ะ คือที่เราเลยเกือบหกเจ็ดแปดปีบรมานองปลาอยู่นี่แต่ก็เริ่มมานึกว่าบมมีแล้วปลาขนะเพราะว่าเข้าซ่อนดูนะชาวบ้านอืเขาเอาหมุมาซ้อนอยู่นี่ฮะซอนปลาเลยะใส่เบ็ดใส่มองแต่ว่าตอนเขาจ้าใส่มองอยู่นี่แบบว่าน้ำมันจะใส่ก็เลยบ่ถทึกนะแต่เดี๋ยวนี้ฝนตกมาก น้ำมันก็จะคุ้นๆเลยน้ำคุ้นมันก็เลยมันสิะปลาใหญ่ยังอยู่เนาะยมือไหนเฮาสิเอามองหันัดสีเฮาสิหาล่าปลาโตกินหัวปลาหนึ่งเดียวนะปลาคนใหญ่แน่นอนกินปลาตัวนี้ฮัตติเตาในล่ามันพี่น้าะเก้ให้ปิดปากก่อนเลยไม่ใช่ไหมกะนมองเราให้มองเรา ปาปานีจ้ะปะของเฮากบประมาณนี้พี่น้นงนี่โอเคทุกคนตอนนี้กะการยำม,มองยำเบ็ดกะคือที่เห็นเนาะเทือกบุตรกะเบ็ดกะตัวนึงกะบ่มีซ้ำอืมมีแต่ตอนนี้นนนนนบริจักสิเมือ่อเนาะคลิปนี้กะ ขอจบเพิงที่นี่ก่อนทุกคนอขอบใจที่ติดตามชมอิบซีพี่น้องฟังลาวเลยก็ฟังไทยอืถ่ายติดตามต่อคลิปต่อไปพี่น้องลคลิปนี้ก็ขอจบพิงท่นี่ก่อนขอก่าวคำ่าสบายดี